สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ได้เวลามาให้อาหารน้องๆหลังบ้านแล้ว ตู๋หลูกลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ยาให้ตู๋หลูครับ หูเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่ เอายาเหลืองมา นี่ครับ มื้อวานบ่อยู่ มื้อวานหนีเที่ยว หิวติน้อ เบิ่งติมาเพื่อ แสดงว่าหิวจัดครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ให้อาหารทองทานกับทองแท้ก่อนครับพี่น้อง เฟืองน้ำแล้วก็หัวอาหารนะครับ อาหารเม็ด เดี๋ยวเราสิมาให้อาหารตู๋หลูต่อครับ แล้วก็สิให้ไอ้ยาเพิ่นนะครับ ไปเฮ็ดหยังมา ฮะ ไปเฮ็ดหยังมา เป็นวัยรุ่นหนีเที่ยวครับ เที่ยวมื้อหนึ่งกลับมาครับ หูตกเกล็ดแล้วครับ ฮู้เด้ ฮู้เด้ว่ายามมื้อเช้าสิได้กินขนมนะ มันมาส่องหานำเฮาได้นั่น นั่น เบิ่ง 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 <laughs> กินอาหารเม็ดก่อนลูก กินอาหารเม็ดให้หมดก่อนไป กินอาหารเม็ดให้หมดก่อน เบิ่งครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่ได้เป็นแผลที่ใหญ่นะครับ บ่แม่นแผลที่เหมือนกันกับแผลฮอยกัด แต่ว่าคือกันกับเป็นตุ่มของพวกมดพวกแมงกัดนะครับพี่น้อง แล้วมันก็เฮ็ดให้มันบวมคือกันกับเฮาถูกยุงกัดนั่นแหละครับ แล้วบัดนี้มันก็เหมือนกันกับน้องเอามือเกานะ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นแดงๆ ขึ้น แล้วมันก็ตกสะเก็ดครับ บ่าวโทนก็เลยเอายาเหลืองใส่ให้นะครับ เอ้า เอ้า อีแหลว อีแหลว เรียบร้อยครับ สำหรับตู๋หลู๋ผู้น่ารัก เบิ่ง ใส่ยาเหลืองให้สะบัด เต็มเสื้อหมด <coughs> จักไปเที่ยวไสแต่ละมื้อ เที่ยวคืนหนึ่งกลับคืนหนึ่ง ตู๋หลู๋ เที่ยวมื้อเว้นมื้อครับ แต่ว่าหูภายในก็บ่มีหยังเด้พี่น้อง หลังจากที่ส่องเบิ่งแล้วนะครับ โอ้ บ่อิ่มบ่ เบิ่ง ถ้าบ่อิ่มก็ประมาณนี้ล่ะครับ เอิ้นกินต่อ แต่ถ้าอิ่มกินแล้วก็สิไปนอนเล่นบัดนี้ นอนเกือกไอ้พื้นปูน กลิ้งไปกลิ้งมานะครับ แล้วก็นอนบ่สนใจเฮาเด้ <laughs> นอนหันหลังให้เฮาเด้ ถ้าแม่นอิ่ม ตู๋หลู๋ ยามมื้อเช้าสิกินเป็นขนมแมวเลียครับ ยามมื้อแลงสิเป็นขนมเปียก อาหารเปียก กับอาหารเม็ดนะครับ ยามมื้อเช้าสิเป็นอาหารเม็ดกับขนมแมวเลียนะครับ สำหรับตู๋หลู.. มื้อนี้ก็จะไปซื้ออาหารนี่แหละครับ แล้วก็ขนม แล้วก็ของโดนำ เป็นอาหารโดนะครับ <coughs> จากคุณพิรัตน์ คุณพิรัตน์สนับสนุนอาหารโดครับ ส่วนอาหารตู๋หลูก็จะเป็นแม่เอ๋ปราจีนนะครับ ที่สนับสนุนมาอาหารขนมนะครับ ของน้อง ส่วนสองทองนี่ก็มีแต่หัวอาหารครับ ยาบ่าวโทนสิใส่เป็นยาแบบฆ่าพยาธินะครับ เป็นเกลือ เป็นผงคือผงเกลือนะครับ ที่ใส่ถ่ายพยาธิในผิวหนังในเม็ดเลือดเพิ่นนะครับ 2 อาทิตย์สิให้ผสมน้ำให้กินเทื่อหนึ่งนะครับ เห็นบ่ กินแล้วก็มาเพื่อเฮาบาดนี้ ไป ขึ้นไปนอนเลย <coughs> สุย สุย พอได้ฮู้ว่าได้สุยนะครับ ขึ้นไปนอนเล่นเทิงหลังคานี่แหละลูก <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อครับ เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ